ขอเรียนเชิญคุณพยาวแซ่จัง
ป้าทองมีแสงจันทร์นะครับ
ค่ะ
อ่าคุณป้าป่วยเป็นโรคอะไรนะครับ
โรคก้อนเนื้อที่ตับค่ะ
ก้อนเนื้อเป็นก้อนดีหรือก้อนไม่ดีนะ
ก้อนเขาเป็นคดี
สวัสดีครับ ผมเป็นมะเร็งครับ ผมหมายถึง ผมเป็นก้อนมะเร็งที่อยู่ในตัวป้าเขาเนี่ยแหละครับ
ก้อนไม่ค่อยดี
ค่ะ
หลังจากผ่าตัดแล้วของคุณป้าคงต้องให้คีโมต่อนะครับ
ซึ่งป้าแกก็มาฉีดคีโมหลายครั้งแล้วครับแต่บางครั้งก็
ค่ะ
ก็คุณป้ามาจากไหนนะ
ไม่ได้มาฉีดเพราะบ้านแกไกล
มาจาก
บ้านแกอยู่ที่
อำเภอตาพระยา
ตาพระยาไกลเนาะ
อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วอยู่ห่างจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีที่แกมารักษาตัว
เออวันนี้คุณป้ามาฉีดคีโมไหม
สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หมอมักจะนัดแกประมาณ สิบโมง แต่คุณป้าแกมักจะมาถึงประมาณบ่ายสาม
ถึงบ่ายสามทำไมป้ามาสายจังเลย
ค่ะ มาสายจัง <laughs> มันรถมันไกล
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีกับก้อนมะเร็งอย่างผมเหลือเกิน เพราะป้าแกฉีดคีโมไม่ทัน
คุณป้าผมจะบอกว่าคีโมที่คุณป้าต้องได้เนาะ
สี่โมงเช้าจ้ะ
มันเป็นสูตรที่ต้องเช้าไปเย็นกลับนะ
ค่ะเช้าไปเย็นกลับก็
คือมันต้อง มันต้องมาทุกวันเลยอ่ะ
มาทุกวัน
มาทุกวัน แต่ไม่ทันสักวัน
มาทางพี่รถจังไดเพิ่นเริ่มต้นแต่อยู่บ้านเจ้าของพี่จังค่อยออกไปปากทาง
Next station ถนนใหญ่
ป้าเคยไปรักษาแถวบ้านแล้วเหรอ
เคยไปแต่เครื่องมือไม่พอ ก็เลยส่งมาที่นี่ ตอนขึ้นรถมันไม่ค่อยมีรถ เดินมาบางทีก็เจอมอเตอร์ไซค์บางทีก็เจอรถอีแตนอย่างนี้แหละ
Next station แยกกุดเตย
หน้าบ้านเราไปตรงแยกกุดเตยเนี่ยมันนานไหม
นาน เกือบชั่วโมง
ไม่ต้องรีบครับป้า ค่อยเป็นค่อยไป พอมาถึงแยกกุดเตย ป้าแกก็จะ
ขึ้นรถตาพระยามาถึงอรัญแล้วก็ขึ้นรถจันทบุรีบุรีรัมย์จะไปที่
แปดโมงแล้วแต่ยังไม่ถึงไหน ชิวๆครับป้า จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ
Next station อรัญประเทศ
ประมาณ สี่โมงเช้าก็ต้องออกจากอรัญญประเทศนะ
เลยเวลานัดเรียบร้อยครับ บายใจละ
เวลารถมันมันมาถึงเนี่ย มันไม่ทันคุณหมอ รถมันจะมาเข้านี่บ่าย จากตะโกเล็กจากตาพยาอะไรพวกเนี้ย
ลงที่บขส เขามีรับจ้างอยู่แถวนั้นก็มี ก็มา
Next station โรงพยาบาลพระปกเกล้า
มันหกชั่วโมงกว่า
ไม่ขึ้นรถตีสองไปเลยล่ะ
ขึ้นรถตีสองใครจะพามาล่ะ
บ่ายสามครับ เด็กนักเรียนเลิกเรียนแล้วแต่ป้าเพิ่งถึงโรงพยาบาล
ป้าต้องมาให้ห้าวันที่นี่แต่ว่า
จ้า ห้าวันที่นี่
ป้ามาจากตาพระยาน่ะ
จ้า
แล้วก็สูตรนี้มันไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
ป้าคงต้องหาบ้านพักนะ
จ้า
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับ ป้ามีต้องไปเสียเงินหาที่พักอีก แต่ผมก็ไม่ค่อยกังวลอะไรครับ เพราะ ป้าแกไม่มีตังค์ครับ <laughs> จริงๆผมก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งผมได้เจอสิ่งนี้ โครงการบ้านแสงจันทร์ เขาบอกว่าเขาจะสร้างตึกที่พักที่นอนให้คนไข้กับญาติเขาบอกว่าเขาจะทำให้คนที่เดินทางลำบากไม่ต้องเดินทางเขาจะให้คนที่มารักษาและไม่มีเงินไปหาที่นอนไปนอน ฟรี ไอ้บ้า ไม่เห็นใจโรคมะเร็งกันบ้างเลยหรือไง เขาจะทำให้ป้ามี ที่เดินทางลำบาก เข้าถึงการรักษาได้ง่ายขึ้น และไม่ใช่แค่ป้ามีแต่คนไข้อีกกว่า หกหมื่นห้าพัน คนต่อปีจะเข้าถึงการรักษาได้ง่ายขึ้น เขาจะไม่ต้องมานอนรอคิวตามพื้นโรงพยาบาลเขาจะไม่ต้องมารับเชื้อโรค ไม่ป่วยกลับไป เขาจะไม่โดดเดี่ยวเพราะเขาจะได้อยู่กับญาติ ชีวิตพวกเขาจะดีขึ้น แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ฉันจะอยู่อย่างไร อย่าสร้างให้เห็นเลยนะไอ้ตึกแบบนี้นะ ให้พวกเขาอยู่กันแบบนี้แหละเบียดเบียด ลำบากลำบาก อยู่กันอย่างเหงาเหงา ไม่มีความหวัง แต่เป็นที่โชคดีเหลือเกินครับเพราะนี่คือหน้าตาของตึกที่ว่านี้ตอนนี้ มีแต่ที่ดินโล่งๆครับเพราะเขายังไม่มีตังค์สร้างตึก เอ้า แล้วจะไปขึ้นเลขบัญชีทำไมอ่ะ ทุกคนครับ ถ้าทุกคน ยังรักมะเร็งก้อนน้อยๆอย่างผม ผมขอความกรุณากันตรงนี้เลยครับ อย่าบริจาค อย่าบริจาคให้ที่นี่ ถ้ายังอยากให้มะเร็งอย่างพวกผมอยู่ในตัวคนที่คุณรัก อย่าบริจาคเลยครับ
เวลาที่คนไข้เขาไปรักษาที่ ศูนย์มะเร็งเนี่ยหรือว่าไปฉายแสงเนี่ยค่ะมันใช้เวลานานอาจจะแบบมีเจ็ดวันติดต่อกันคนไข้ที่เหนื่อยอยู่แล้วก็อาจจะเหนื่อยขึ้นญาติที่มาเฝ้าก็อาจจะกลายเป็นว่าญาติจะป่วยด้วยอีกคนหนึ่งเลยค่ะจิ๊กซอว์ที่หายไปคือ ที่พักที่ทำให้เขาไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเราช่วยได้นะตรงเนี้ยก็เลยเสนอตัวไปช่วยออกแบบได้ไหมอะไรเงี้ยเมื่อเรามีอาคารพักพิงแล้วเนี่ย เขาก็จะมีที่นอนที่พักที่ดีซึ่งจะทำให้คุณหมอเนี่ยสามารถรักษาคนไข้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับผู้ป่วยทุกประเภท การที่มีญาติช่วยดูแล มีญาติมาพูดคุยกับเขา ก็จะทำให้ความตึงเครียด แล้วก็การรักษาก็จะดีขึ้น
อาคารนี้จะดูแลทั้งผู้ป่วยและดูแลญาติ
ให้แสงจันทร์บนฟ้า นำพาให้ข้ามไป ห่มใจให้อุ่น ผ่านคืนนี้ ท้องฟ้ามืดแค่ไหน จะดูแลให้ข้ามไป ถึงวันใหม่ จับมือเธอเพื่อให้ไออุ่น โอบกอดเธอข้ามพ้นคืนวันโหดร้าย